ดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพี่ลม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ต้มขมค่ะ
ตอนนี้กำลังต้มขมนะคะกำลังต้มขมเป็นเมนูอร่อยของอาจารย์ yasothara จ้าต้มขมแต่เป็นเนื้อหมูนะคะ ไม่ใช่เป็นเนื้อนะคะ อันนี้เป็นสูตรของกุ๊ก
ทางร้านเอง
ของทางร้านเองเลยนะคะ อันนี้เป็นต้มขมนะคะอ๋อ ขม
เดี๋ยวกินเสร็จก็สิแล่นมาหาฉันอีกแล้ว
<laughs> สิไปใส่เนาะ
วันนี้เมียเอาแบบมันมากินมา เชฟเอาต้มขมอีกเอามันเมื่อวานนะอร่อยอร่อยวันนั้นซื้อตอนเช้า อย่าเปรี้ยวเด้อ
โอ้โห ต้มขมนะคะ ต้มขมนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นมีเครื่องผสมอะไรบ้างคะเนี่ย
มีผักชีใบเลื่อยค่ะ มี โหระพา
อือหือ
มีข้าวคั่ว แล้วก็มีพริกป่นค่ะ
อือหือ ว้าว จะไม่อร่อยได้ยังไงเนาะ
ค่ะ
โอเค นี่นะคะ <coughs> ร้อนๆนะ ระวังนะคะ
อันนี้อะไรคะ ทอนใช่ไหม
ต้ม จ้าทอน 90จ้า
อย่าถ่ายเอา อย่าถ่ายเอาขี้โพนะคะ
ถ่ายเอาขี้โพ <laughs> เฮ้โอ้โห ได้แล้วนะคะ1ชุด ตอนเย็นนี้ก็จะมีคนมาซื้อเยอะมากเลยนะคะ จะมีคนแบบมาสั่งนู่นสั่งนี้ที่เป็นต้มขม ต้มอ่อม ต้มอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะ ฝีมือนี้ปลายจวักมากทีเดียว นี่ค่ะ